โปรดมองฉันในวันที่เธอไม่เหลือใคร ฉันจะอยู่ตรงนั้น หากเธอต้องการ กอดเธอไว้ในวันที่เธอไม่เหลือใคร ฉันจะเป็นความรักมากกว่ารักใด โปรดมองฉันในวันที่เธอไม่เหลือใคร ฉันจะทำเพื่อเธอ แม้ว่ามันจะจางเลือนลอยเพียงใด ฉันจะทำเพื่อเธอ ถ้าเธอยังไม่ลืมฉันไป ไม่ว่าเป็นเมื่อไร แค่ส่งมือเธอมา ฮะก็ สวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะฮะตอนนี้นะ ก็ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนะฮะ Sin เองฮะ หรือว่าที่ทุกคนอาจจะคุ้นกันในชื่อ Sin Singular นะฮะ